สวัสดีค่ะเพื่อนๆแฟนคลับของครูปุรีทุกคนนะคะครูปุรีจะลองมาให้ความหมายของคำว่า life นะคะ L I V E life L ตัวแรกครูปูให้เป็น L ตัวแรกอะไรเลยก็ได้ L ก็คือ like L I V E คือความชอบความสนใจนะคะ เวลาที่เราจะไลฟ์หรือลงคลิปก็ต้องมีความชอบคือ interest ความสนใจนะคะ มี image ของตัวเองคือบุคลิกลักษณะที่เป็นเอกลักษณ์ของตัวเองนะคะ I ตัวที่สองครูปูใช้คำว่า inspiration นะคะ เพราะอย่างที่นักวิทยาศาสตร์บอกว่าความคิดสร้างสรรค์นะคะเป็นสิ่งที่สำคัญมาก ๆ เลยนะคะ L คือ like คือความชอบความสนใจในสิ่งที่เราจะทำรักแล้วก็มุ่งมั่นนะคะ I ก็คือ inspiration ก็คือความคิดสร้างสรรค์นะคะทำทุกวันแล้วก็ทำออกมาด้วยความเอาใจใส่ แล้วก็เป็นธรรมชาติ real นะคะ L I V V เขาใช้คำว่า value นะคะ value คือคุณค่า คุณค่าในตัวเราเนี่ยจะส่งต่อกับผู้คน เคล็ดลับเทคนิคต่างๆ ที่เรามีนะคะ เคล็ดลับดีๆ เราก็ส่งต่อให้กับผู้คนนะคะ เรียกว่า value L I V จะกำลังพูดถึงความหมายของคำว่า life ตามสไตล์นะคะ ตามความหมายของครูปูลี่ V แปลว่า value ให้คุณค่ากับตัวเองพอเราทำออกไปสื่อสารออกไปคุณค่าจะเกิดขึ้นกับตัวเรา แล้วก็เป็นการให้คุณค่าให้กับคนอื่นด้วยนะคะ E ตัวสุดท้าย E สุดท้ายครูปูเขาใช้คำว่า energy นะคะ energy แปลว่าพลังงานนะคะ เวลาทำคุณจะต้องมีความเป็นธรรมชาติ มีคลิปมีความสดใหม่ แล้วก็ใส่พลังงานไปในทุกวันนั่นก็คือการทำสม่ำเสมออย่างต่อเนื่อง อย่าลืมนะคะ L I V E life life แปลว่าชอบ เรียนรู้มีคุณค่า แล้วก็ energy คือพลังงานในการส่งต่อให้กับผู้คน